หุ้นในกลุ่มมีเดียที่จริงๆภาพอุตสาหกรรมเนี่ยมันเรียกว่าแนวโน้มสื่อทีวีเนี่ยก็คงจะเป็นขาลงนะครับ ก็จะมาพูดถึงนะครับวันนี้ว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นขาลงนะครับขณะที่ราคาหุ้นเองมันก็ลดลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับตัวหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยแล้วเรามองยังไงนะกับหุ้น ONEE ในปัจจุบันนะครับก็ขอเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนนะครับสำหรับตัว ONEE เนี่ยเรามีการปรับคำแนะนำนะครับจากเดิมที่แนะนำ buy เนี่ยมาเป็น neutral นะครับแล้วก็ปรับลดราคาเป้าหมายเนี่ยมาเป็น 2.80 บาทจากเดิมประเมินอยู่ที่ 4 บาท 4 สตางค์นะครับอันนี้โดยหลักแล้วเนี่ยก็เป็นการปรับลดลงตามแนวโน้มผลประกอบการนะครับในปี 2025-2026 เนี่ยที่เราปรับลง 19% แล้วก็ 32% นะครับก็คือตามสภาวะเม็ดเงินสื่อทีวีนะครับที่มีแนวโน้มลดลงนะครับแล้วก็ในมุมของตัวกลยุทธ์ของตัว ONEE เองเนี่ยเขาก็ยังคง มีความพยายามในการรักษาฐานผู้ชมนะครับแล้วก็มีความพยายามในการเพิ่ม รายได้ในช่องทางอื่นๆเพื่อชดเชยตัวธุรกิจสื่อทีวีเนี่ยที่มันอาจจะมีรายได้ค่าโฆษณาลดลงเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวต้นทุนเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยภาพทำให้ในช่วงปี 2025 ถึง 2026 เนี่ยเราอาจจะเห็นภาพของตัวกำไรเนี่ยที่มันลดลง2ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการปรับตัวคำแนะนำแล้วก็ราคาลงมาขณะที่ถ้าเกิดจะพูดถึงประเด็นถัดไปเนี่ยก็คือแนวโน้มของตัวผลประกอบการเป็นยังไงนะครับเราก็มองว่าในปี 2025-2026 เนี่ยเมื่อกี้อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าด้วยภาวะของตัวเม็ดเงินโฆษณาสื่อทีวีเองเนี่ยที่คาดว่าจะลดลงประมาณ 7% ในปี 2025 เนี่ยเราก็มองจากตัว ONEE เองครับก็คงจะมีแนวโน้ม ในทิศทางเดียวกันนะครับก็คาดว่าเม็ดรายได้ค่าโฆษณาสื่อทีวีเนี่ยอาจจะลดลงประมาณ 5% นะครับขณะที่ตัวได้รายได้จากช่องทางอื่นๆนะครับที่เขาพยายามจะผลักดันให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขายสิทธิ์คอนเทนต์การบริหารศิลปินการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็อาจจะยังเติบโตมาไม่ทันกับตัว รายได้ค่าโฆษณาที่ลดลงในขณะเดียวกันเขาก็มีค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นจากการเตรียมความพร้อมในการปรับโครงสร้างธุรกิจเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมด้วยนะก็อาจจะทำให้ตัวกำไรในปี 2025 เนี่ยเราคาดว่าจะลดลงประมาณ 13% นะแล้วก็ 2026 เนี่ยลดลงประมาณ 5% นะก็เรียกว่าเป็นในช่วงของการปรับโครงสร้างธุรกิจรับตัวการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมนะอย่างไรก็ตามเราก็มองว่าในปี 2027 เนี่ยก็คาดว่าจะเห็นตัว ONEE เนี่ยกลับมามีกำไรเนี่ยเติบโต year on year ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่ตัว ราคาหุ้นนะครับก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นเองเนี่ยของตัว ONEE เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยลดลงมาประมาณ 37% year to date นะครับก็ถือว่าปรับตัวแย่กว่าตัวกลุ่มมีเดียโดยรวมเนี่ยที่ลดลงแค่ 15% นะเพราะว่า ONEE เนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มสื่อทีวีนะครับที่เรียกว่าเป็นภาพอุตสาหกรรมที่มันเรียกว่าเป็นขาลงนะครับราคาหุ้นเนี่ยมันก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดคิดเป็น PE เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ forward PE ปี 2025 เนี่ย 17-18 เท่านะครับจริงๆถ้าเทียบกับกลุ่มแล้วเนี่ยตัว PE ที่ 17-18 เท่าเนี่ยก็เรียกว่าต่ำสุดเป็นอันดับ2รองจากเมเจอร์เลยนะครับก็ นอกจากนี้ตัว ONEE เนี่ยราคาหุ้นที่มันลดลงมาเนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่า book value แล้วนะครับอยู่ที่ P book เนี่ยอยู่ที่ 0.9 เท่านะครับแล้วก็รวมถึงทำให้ตัวผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ที่ 4-5% ต่อปีนะครับก็อาจจะทำให้ตัวภาพเนี่ยจริงๆอุตสาหกรรมเนี่ยยังดูไม่น่าสนใจนะครับในเชิงของธุรกิจเองก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างนะครับกำไรมีแนวโน้มลดลงในปีนี้ปีหน้านะแต่ว่าอาจจะยังมีความน่าสนใจในเรื่องของตัวราคาหุ้นที่มันปรับตัวลงมาสะท้อนแล้วนะครับแล้วก็ตัวเงินปันผลนะครับก็คาดว่าจะให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ย ค่อนข้างสูงประมาณ 4-5% ด้วยนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเราก็มองว่าจากตัว ONEE เองนะครับก็ ในเชิงของตัวแนวโน้มอุตสาหกรรมยังไม่น่าสนใจนะครับแนวโน้มกำไรก็อาจจะเป็นช่วงขาลงนะครับแต่ว่าในเชิงของตัว valuation เนี่ยก็อาจจะดู มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เรามองว่าตัว ONEE เนี่ยมีจุดเด่นเมื่อเทียบกับหุ้นในกลุ่มสื่อทีวีด้วยกันนะก็คือ1เนี่ยเขามีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับมีคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยโครงสร้างรายได้เนี่ยปัจจุบัน ONEE เนี่ยพึ่งพิงตัวสื่อทีวีเนี่ยน้อยที่สุดถ้าเกิดเทียบกับตัว BEC แล้วก็ Workpoint นะครับ ONEE เนี่ยพึ่งพิงอยู่ที่ 43% BEC เนี่ยอยู่ที่ 81% แล้วก็ Workpoint เนี่ยอยู่ที่ 70% นะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าตัว ONEE เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะมีโอกาสในการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมเนี่ยได้มากที่สุดด้วยนะเพราะฉะนั้นจากตัว ONEE เองเนี่ยเราก็แนะนำเป็น neutral นะครับ